รอเดี๋ยวครับผม ผสมครับหยิบหรือผสมนะฮะ
ผสมก็50เหรอคะ
50เหมือนกัน50เหมือนกันหมดครับขอผักเพิ่มได้
ทำหม้อต่อหม้อเลยค่ะ
ย้ายตลาดนี้ย้ายมาจากป้าทุกรถ เดี๋ยวนี้
<laughs> อ๋อสวนหลวงค่ะตลาดสวนหลวง
น่าย้ายมา นั่นน่ะย้ายมานี่ เนี่ยถุงหนึ่งเดี๋ยวมาเอา หม้อละ50 บาท
นะคะหม้อละ50นะคะพริกแกงทำเองจะสั่งพริกแกงหรือว่าจะสั่งเฉพาะแกงก็ได้นะคะจะแบบเป็นแกงเขียวหวานก็ได้
คือจะไปต้มอย่างนี้พอต้มเสร็จผมจะมาพัก
ค่ะ
เพื่อให้มันนุ่มขึ้น
อ๋อ
พักไว้ถ้าต้มอย่างนี้ปุ๊บมันจะนิ่ม มันจะความร้อนจะทำให้นิ่มมากไปผมต้องมา ตอนนั้นเสร็จก็ใส่ไป
เหมือน เอามาพักเอาไว้ก่อนให้คลายความร้อนไม่งั้นจะเละเลยใช่ไหมคะ โอ้ผักสะอาดเลยนะคะผักสดๆสะอาดๆเลย
เพราะว่าปกติจะส่งนี้ค่ะส่งพริกแกง
อ๋อปกติพี่ทำพริกแกงส่งนะคะก็เสาร์อาทิตย์จะมาที่ตลาดอยู่สะอาดค่ะตลาดอยู่สะอาดหรือตลาดสวนหลวงนะคะอยู่ตรงใกล้พาราไดซ์นะคะ ศรีนครินทร์ค่ะเพื่อนๆใกล้ซีคอนนะคะตลาดเนี้ย เมื่อกี้พี่บอกว่าลูกชิ้นนี่ยัดไส้ไข่เค็มเหรอคะ
ยัดไส้ไข่เค็มเนี่ยมีแดงๆ
เป็นพริกแกงโบราณค่ะพริกแกงทำเองแล้วก็ทำแบบหม้อต่อหม้อด้วย
โบราณ พริกแกงจะมีขายในตลาด ลาซาด้านะฮะช้อปปี้
ขายใน Shopee Lazada
กำลังจะทำ
อ๋อกำลังจะทำนะคะพริกแกงคุณแม่เจริญสูตรโบราณนะคะ มีพริกแกงเขียวหวานพริกแกงเผ็ดค่ะพริกแกงส้มนะคะ
พะแนง
พริกแกงพะแนง
อยู่ได้3 เดือนนะ
ก็
แช่เย็นอยู่ได้3 เดือน
ไม่ใส่สารกันบูดนะคะ อย่างนี้ก็เป็นขนมจีนเขียวหวานชุดละ50นะคะ
แต่หม้อละ50 บาท
หม้อละ50
แยกไปต้มเองก็50เหมือนกันเนี่ยฮะน้ำแกงใส่ กระชาใส่มะกรูด ต่อไปก็ใส่ลูกชิ้น
น่ากินมาก ของลิศเอาชุดหนึ่งนะคะ ฟักเขียวชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะพี่ พี่มาที่นี่แค่อาทิตย์ละ2 วันแค่นั้นเองวันธรรมดานี้ก็พี่ทำพริกแกงส่ง
ครับผม
เชิญค่ะเชิญค่ะ
มีฟักกับมะเขือชอบอะไรครับผสมได้ ได้ครับ ลองมาชอบเผ็ดไหม โอเคครับลองทั้งคู่นะฮะ หม้อละ50 บาทรับผมกินเพิ่มไหมครับ รับนะ60 บาทครับ
รับขนมจีนเพิ่มไหมคะ มีมะเขือนะคะ
เพิ่มเป็น 60ผมทอน40รอสักครู่นะ มะเขือก็ฟักนะครับ รอเดี๋ยวครับผม ผสมครับนี่หรือผสมนะฮะ
ผสมก็50เหรอคะ
50เหมือนกัน50เหมือนกันหมดครับขอผักเพิ่มได้
ของลิศเอาผสมชุดหนึ่ง
ผสมใช่ไหม
ค่ะ
เอาไปเลยไหมหรือค่อย
เดี๋ยวค่อยกลับมาเอาจ่ายตังค์ก่อนค่ะ
จบด้วยของน้องผสม
ลิศสั่ง
เดี๋ยวใส่ที่หลัง
ไม่เอาจ่ายก่อนค่ะ
กินได้ไหมเนี่ยขนมจีนได้ไหมอ้าว
จ่ายก่อน ขนมจีนไม่เอาค่ะ
ไม่เอาโอเค ชอบเผ็ดไหมหรือกลางๆ
ขอบคุณ ไม่เผ็ดค่ะไม่เผ็ดขอบคุณค่ะ
โอเคไม่เผ็ดนะเดี๋ยวค่อยทำนะเดี๋ยวผมค่อยทำ
ได้ค่ะเดี๋ยวกลับมาเอาอีกสักประมาณ20 นาทีอะค่ะ
รีวิวไปก่อนครับ
ก็ร้านนี้เจอกันได้แค่เสาร์อาทิตย์นะคะขายถึงกี่โมงอะคะพี่
ประมาณหมดก็เลิกประมาณ10 โมงฮะ11 โมงนะ
ตลาดนี้เขาวายประมาณกี่โมงอะคะ
ตลาดเช้าเป็นตลาดเช้าก็เที่ยงก็ไม่มีแล้ว
อ๋ อเที่ยงก็ไม่มีแล้ว ถ้าวันธรรมดาเนี่ยก็จะไม่ค่อย
วันธรรมดาเขามีข้างบนแต่ไม่มีเหมือนอย่างนี้
มีข้างบน ค่ะ ตลาดใหญ่ก็จะแค่เสาร์อาทิตย์นะคะ ทำหม้อต่อหม้อเลยค่ะ
ย้ายตลาดนี้ย้ายมาจากป้าทุบรถอ่ะ เห็น
<laughs> อ๋อสวนหลวงค่ะตลาดสวนหลวง
น่าย้ายมา นั่นน่ะย้ายมา เนี่ยผมนุ่งเดี๋ยวมาเอา หม้อละ50 บาท
นะคะหม้อละ50นะคะพริกแกงทำเองจะสั่งพริกแกงหรือว่าจะสั่งเฉพาะแกงก็ได้นะคะจะ
ครับผม
แบบเป็นแกงเขียวหวานก็ได้
มีชุดเล็กนะตามรูป40 บาทนะมีตามจานเลยฮะ
ฮะ อ๋อ แบบจานแบบนี้มีด้วยเหรอคะ
40 บาทมีไข่ต้มใบหนึ่ง
40 บาท
เมื่อก่อนเนี่ยสมัยก่อนผมขายแบบนี้40 บาทแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีที่นั่งก็ต้อง
อ๋อ
ใส่ถุงอย่างนี้ไปฮะอย่างเงี้ยมีไข่ต้มใบหนึ่ง
อ๋อเมื่อก่อนพี่ขายใส่จานนั่งทานได้ด้วยนะคะ
ใช่ ข้างในฮะข้างใน
ก็ ที่เนี่ยเขียวหวานเขาจะมีไข่แดงด้วยค่ะไข่เค็มนะคะไข่เค็ม
ไข่เค็มแดง
ก็ ตัวลูกชิ้นนะเขาจะมีไข่เค็มนะคะอยากให้เพื่อนๆแวะมาอุดหนุนนะคะตลาดนี้อยู่ศรีนครินทร์ที่53นะคะใกล้พาราไดซ์ค่ะ
พาราไดซ์ซีคอน
ใกล้พาราไดซ์ซีคอนแล้วก็ตลาดรถไฟค่ะอยู่ใกล้ๆกันนะคะมาง่ายมาสะดวกนะคะเจอกันกับพี่เขานะคะ ร้านแกงเขียวหวานร้านคุณแม่เจริญค่ะวันเสาร์อาทิตย์นะคะตั้งแต่เช้าถึงประมาณ10 โมงค่ะ
อันนี้ 2 ตัว ผมเมื่อกี้ มีไก่ด้วยนะไก่
มีไก่ด้วยเหรอ
สันในไก่ชอบไหมหรือผสม
เออผสมจ่ายตังมาค่ะ
โอเคไม่ราคาเท่าเดิม
อ๋อรวมกันค่ะมีไก่ด้วยค่ะเพื่อนๆ
อ๋อ รวมกันเท่าเดิมเท่าเดิมเอาผสมนะ
มีไก่มีลูกชิ้นแล้วก็มีฟักมีมะเขือค่ะ
มีมะเขือผสมได้หมดราคาเท่ากัน50 บาท
ถ้าขนมจีนก็อีก10 บาทนะคะ
10 บาทครับขนมจีน10 บาทครับ
มาหลายๆคนนี่ก็ทำหม้อต่อหม้อคือลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าเอาเผ็ดมากเผ็ดน้อยเอาอะไรไม่เอาอะไร
ไม่เผ็ดน้อยไม่ได้
เผ็ดน้อยไม่ได้อ๋อพริกแกงคือตัวพริกแกงเขาไอ้นี่อยู่แล้ว
จะเติมเผ็ดก็ เติมเผ็ดให้เผ็ดขึ้น
อ๋อ
แต่ผมทำมาตรฐานผมไว้
อ๋อค่ะมีมาตรฐานอยู่แล้ว
มาตรฐานหรือเผ็ดกลางๆได้
แต่ว่าถ้าจะเอาเผ็ดมากก็เติมขึ้นโอ้หอมเลยนะคะเนี่ย
นี่พริกแกงโบราณเขาโบราณ
อ๋อหอมหอมหอมมาก
ที่ดำเพราะว่ากะปิย่าง
กะปิเอาไปย่างก่อนนะคะ
นี่เนี่ยฮะโบราณเลย
สั่งพริกแกงอย่างเดียวก็ได้
ได้ครับ
พริกแกงกระปุกละเท่าไหร่คะพี่
45 บาท นะฮะ
พริกแกงกระปุกละ45เท่านั้นเองแล้วก็
300 กรัมนะ
300 กรัมพี่กำลังจะขายใน Shopee ใช่ไหมคะ
ได้ครับ
ตอนนี้ก็โทรมาสั่งก่อนได้ค่ะ เบอร์โทรนะคะเพื่อนๆ 0819273578 0866262725 ค่ะ
น้องมา
เราเรียก ออกงานได้ไหมคะแบบจัดทำเป็นหม้อๆแล้วมารับอะไรแบบนี้ทำไหม
ได้ครับได้แต่ต้องโทรล่วงหน้า
โทรล่วงหน้านะคะ
เพราะว่าลูกชิ้นผมต้องปั้นอาทิตย์ต่ออาทิตย์มันไม่ทัน
พี่เขาขายแค่2 วันแค่นั้นเพราะว่าวันอื่นเนี่ยเขาทำพริกแกงทำลูกชิ้นนะคะ
เขียวหวานโบราณเลยครับหม้อต่อหม้อเลยครับ
นี่ข้างๆค่ะร้านขายปลาทูนะคะเราเจอน้องเขาที่กระทรวงการคลังนะคะร้านเนี้ย
นั่นแหละถูกต้องครับถูกต้อง
วันเสาร์อาทิตย์เขาจะมาที่นี่ค่ะปลาทูแม่กลองตัวใหญ่ๆนะคะ เดี๋ยวรีบแวะไปดูนิดนึง สวัสดีค่ะข้าวแตนก็มีนะคะ
ข้าวแต่งก็มี
ข้าวแตนพี่ยุกับพี่ภูมิค่ะ ค่ะ ไหนดูข้าวแตนนี่ข้าวแตนนะคะขายทั้งปลีกและส่งเลยเอาเบอร์ไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ถ้าอยากทานปลาทูก็ถ้าไม่มาที่นี่เสาร์อาทิตย์ก็แวะไปที่กระทรวงการคลังกันนะคะแล้วน้องไปไหนบ้างอะคะ
ผมไป ขายที่นี่เสาร์อาทิตย์แล้วก็สีลมซอย10
สีลมซอย4นะคะ อ๋อซอย10ตรง ITF อาคาร ITF ตึกตรงนั้นอ่ะโอเคค่ะที่ไปอยู่นะวันพฤหัสถ้าอยากทานข้าวแตนก็ไปวันพฤหัสนะคะขอบคุณค่ะ
ไก่เหลืองก็อร่อยนะครับไก่เหลืองนะ
เดี๋ยวลิไล่ไปใหม่
เดี๋ยวพี่เขาก็มาอีก
มายากนะตลาดเนี้ยไกล แต่ส่วนมากลิจะไปกระทรวงการคลังค่ะ
อ๋อเนี่ยเขาอยู่เนี่ยเขาขายกัน
อยู่ใกล้บ้าน เดี๋ยวเอาใกล้ๆร้านใกล้ๆตรงนี้ไปก่อนนะคะตรงนี้มีสับปะรดภูแลค่ะ สับปะรดภูแลมะละกอ2 ลูก 100เองนะคะ
ปอกใหม่ๆเลยค่ะ
อยู่ใกล้ๆกันใช่ไหมคะวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย
ใช่ค่ะ
อยู่ละแวกนี้ถ้ามาซื้อเขียวหวานก็แวะอุดหนุนร้านรอบๆไปด้วยนะคะ เอาละค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะลิศฝากร้านแกงเขียวหวานแล้วก็ของกินที่ตลาดสะอาดอยู่สะอาดมาร์เก็ตไว้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะที่รับชมและติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะขอบคุณมากค่ะ
ช่องไหนคะจะได้ไปดูมั่ง
Richie on the way ค่ะ Richie on the way ค่ะ
ชื่ออะไรนะฮะ
Richie on the way ค่ะ
Richie on the way
ค่ะอยู่ตรงย่ามเนี่ยค่ะ
อ๋อ เขาถ่ายรูปกัน
ได้เลยเข้า YouTube นะคะ YouTube
ยูทูบนะครับแป๊บนึงนะ
จ้า